คนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
วันนี้เราอยู่ดานังนะฮะดานังจุดอ่าแลนด์มาร์คท่องเที่ยว
ใช่ ใช่
ของ
เวียดนามใช่ครับผม
เวียดนามนะฮะเวียดนามนะฮะ
ฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าอากาศดีมากเลยครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดมากนะฮะ
ฮะอาหารบนนี้แบบโอ้โหเป็นไง
คืนนี้เราจะ
ห้องพัก อ่า
ใช่ห้องพักสะอาดสะอาดโทษที
ใช่ใช่ใช่ห้องพักก็สะอาดนะ
ทำยังไงเราถึงได้มาเที่ยวแบบนี้ฮะพี่พี่หมด
อ๋อก็คือแค่เราทำผลงานนะครับหนึ่งล้านนะครับผม
หนึ่งล้านบาทนะ
อ่าหนึ่งล้านหนึ่งล้านครับยอดขายนะครับ
ใช่ครับ เป็นยอดขายทีมนะครับเป็นยอดขายทีม
ก็พวกท่านก็จะมาเนี่ยอ่ายอดขายทีมด้วยเป็นยอดขายทีมด้วยก็ได้มาเที่ยว
ครับ ไม่ใช่ขายคนเดียวนะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าตอนนี้ครับพี่ไก่ครับพี่ไก่ครับเรียนเชิญนิดนึงครับพอดีว่าตอนนี้เราออกอากาศอยู่ครับว่าวันนี้เนื่องจากว่าทางชับเนี่ยพาฝ่ายขายนะครับที่มาที่มาเที่ยวนะครับ
ครับ
นะครับผมก็อยากให้พี่ไก่เชิญชวนด้วยครับที่ยังไม่ได้มาสมัครกับชับอะครับผม
ครับ
นะครับ
ก็
คุณสมบัติยังไงครับที่จะได้มาเที่ยวที่เนี่ยครับผม
ก็อย่างแรกก่อนนะต้องเป็นตัวแทนของชับก่อนนะครับของทีมงานของเราก่อนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
แล้วก็เราจะได้มีสิทธิ์นะครับเปิดโค้ดเรียบร้อยแล้วเราก็มีกติกานะครับซึ่งเรามานี้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่นะ
ครับ ฮะ หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านบาทในยอดขายครับผม
หนึ่งล้านบาทเองนะครับหนึ่งล้านบาทมาทริปเวียดนามกับแบบ วี ไอ พี ครับวี
วี ไอ พี ครับ
ไอพีนะครับ
วี ไอ พีด้วย
หนึ่งล้านบาททั้งทีมนะฮะไม่ใช่
โอ้โห
ทั้งทีมใช่ครับ
ไม่ใช่ยอดขายคนเดียวครับ
เป็นยอดทีมนะครับที่นี่นะครับผม
ใช่ครับ นะครับ อ่าฮะ
ฮะ
แล้ว
ไม่ยากครับเชิญชวนครับเชิญชวนมาร่วมงานกันครับ
อ่า
ใช่ครับเมื่อท่านมากับเรานะฮะท่านจะรู้คำนิยามของคำว่า วี ไอ พี
อ่า
วีไอพี เป็นยังไงนะครับ
วี ไอ พี คำว่าคำนิยามของ วี ไอ พี มันเป็นยังไงต้องมาที่ชับนะ
ใช่
ใช่ครับ
ฮะต้องมาที่ชับเลยนะฮะ
ครับใช่ครับเท่านั้นครับ
ต้องมาพิสูจน์ครับ
ใช่ครับไม่ว่าเป็นทหารหรือที่พักนะครับจัดเต็มจัดหนักครับผมนะครับเสิร์ฟตลอดครับไม่มีทริปไหนที่เหมือนกับมากระชับครับพวกเราอาจจะมาเองได้นะครับแต่จะแตกต่างจากมากระชับนะครับชับเขามองว่าพวกเรานี่เป็นลูกค้านะครับโดยเฉพาะเอเจนต์ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับก็ถ้าสนใจก็สมัครก็มีผอ.อมรผอ.วริศรุตนะครับติดต่อผอ.ณัฐวัฒน์ผอ.เมธิชัยนะครับท่านจะดูแลอย่างดี
อืม ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับแมตช์ต่อไปเราไปไหนกันครับปีหน้าครับท่าน
โอ้มีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งอิตาลีครับอ่า
ครับ อ่าปีหน้านะครับ
ครับผม
ญี่ปุ่นอิตาลีใช่ไหมครับ
อย่าลืมงานเบียร์ด้วยนะ
อ่
อ่า
อย่าลืม แล้วงานเบียร์เป็นไงไหมครับเล่าให้พวกเราฟังหน่อยฮะ
า โอ
งานเบียร์นะครับผม
ปีหน้า
ปีหน้า
ที่จะเกิดขึ้นเนี้ย
เราจะไปช่วงเดียวกันแบบนี้แหละครับที่เยอรมันที่เมืองมิวนิกเราจะไปดื่มเบียร์เยอรมันใน
ครับ อ่า เทศกาลเบียร์ใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ Oktoberfest
ผมพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ยตอนนี้อยู่นึกว่า
<laughs>
October Festival
อยู่เยอรมันเลยครับผมนะครับซึ่งเป็นโอกาสดีๆมากเชิญเชิญทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ